นี่นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวนะคะ ตัวนี้เป็นเดรสผ้าไหมสลาฟนะคะ ผ้าเขาจะมีความอัด เป็นแบบร่องๆนิดๆนะคะ พี่งานคอปกแล้วก็กระดุมตรงนี้ 3 เม็ดแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ แขนใส่สบายค่ะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่เหมาะกับตอนนี้เลยจะใส่พับแขนหรือปล่อยแขนก็ได้ค่ะ พี่กระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่มีให้ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะ ด้านหลังก็เป็นลายแบบนี้ค่ะ ผ้าไหมสลาฟนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาไม่ยืดนะคะ พี่ผ้าเขาไม่มีซับในเนื้อไม่บางนะพี่นะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 52 นิ้ว ความยาวชุด 45 นิ้วค่ะ เป็นชุดเดรสนะคะ เป็น free size มีไซส์เดียว แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ รุ่นนี้ขอจัดโปรจากโรงงานเราเลยค่ะ 239 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 239 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งนะคะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นให้ด้วยนะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ตัวนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 52 นิ้ว ความยาว 45 นิ้วค่ะ อกตั้งแต่ 38 40 42 44 46 48 ไม่เกิน 52 ใส่สวยนะคะ พี่รับตัวนี้ได้เลยค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวครีมนะคะ พื้นเขาเป็นขาวครีมแล้วลายดอกไม้เล็กๆเขาจะเป็นสีเหลืองผสมกับสลับกับสีชมพูอ่อนๆสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ พื้นเขาเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ แล้วก็ลายดอกไม้เขาจะเป็นสีบานเย็นสลับกับสีเหลืองนะคะ อ่อนๆสวยมากๆเลย 239 เท่านั้น สีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าพื้นเป็นสีฟ้าและลายดอกไม้เล็ก ๆเขาจะเป็นสีเหลืองสลับกับสีน้ำเงินนะคะ พี่จัดโปรพิเศษให้พี่ 239 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดรสไหมสลาฟอย่างดีค่ะ พี่ผ้าไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะคะ อกหน้าผ้า 52 นิ้ว ความยาวชุด 45 นิ้ว อก 38 40 42 44 46 48 50 ไม่เกิน 52 ใส่ตัวนี้ได้เลยค่ะ พี่ให้โปรพิเศษพี่ 239 เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่เป็นสีชมพูนะคะพื้นเป็นสีชมพูนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีขาวครีมนะคะ พี่ 239 เท่านั้น